น้ำข่อยบ่น้อยำมะม่วงนี่เนาะ คนอยากนำบ่น้อจ้า ยำมะม่วงค่ะบ่ได้กินโดนแล้ว อันนี้ยายอก็เลย คิดอยากกินยำมะม่วง ไปสอยมาจากต้นค่ะ เอาไอขอโทษด้วยค่ะเด้อไอ <laughs> บ่อยากกันมาเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้ยำโดนแล้วโอ้ย ได้กินอันพริกป่น <laughs> ห่วย ยายอก็ได้ ได้กินพริกป่นอะไรได้กินพริกป่นค่ะมันฉุน หาหน่วยพี่น้องหาหน่วยเนี่ยทั้งเบิดมะม่วงใน ในกะละมังเนี่ยหาหน่วยเด้อค่ะ <coughs> คนให้เข้ากันเลยซิมมึงอย่ายอซิมมึงเด้อ เดี๋ยวมะม่วงบ้านยายมายำ ดกจ้ะพี่น้องดกดกได้ได้กินตลอดปีมะม่วงต้นนี่ อืม แซ่บๆพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย อีกคำก่อน <laughs> อีกคำนึงก่อนเด้อ อืมอร่อยค่ะอร่อย น้องจ๋าอร่อย ใส่บ้านบ้านเขายับบ้านบ้านเขา อันนี้ใส่น้ำปลาเนาะค่ะบ่ได้ใส่อันปลาร้าเด้อค่ะปกติ ใส่อันน้ำปลาร้าพร้อมจึงนัวเนาะ ใส่น้ำปลาอย่างเดียว น้ำปลาจุมันบ่ไอ้น้ำตาล เกลือนิดหน่อยกับพริกป่น ถ้ามีอะไรใส่ ตาลทรายเด้อพี่น้อง ซิมซิมอีกรอบก่อน อืมแซ่บๆค่ะ อืมพอแล้วพี่น้องป่ะ กินกัน